ครับทุกคนอ่าวันนี้เจอกับผมแล้วนะครับ ช่องโอเค let's go วันนี้อ่ามีอาการรถคันหนึ่ง Scoopy นะครับอ่าสตาร์ทมือไม่ติดสตาร์ทเท้าติดนะครับ แล้วก็เรามาเช็คดูครับว่าว่าอาการเป็นยังไงเขาบอกว่าสตาร์ทมือแล้วก็ได้ยินตัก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 นะครับ แล้วก็เรามาเช็คกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาเช็คแบตเตอรี่ก่อน อันนี้ผมเช็คแล้วแบตเตอรี่ใหม่นะครับ แล้วก็ไปลองเช็ค อ่ารีเลย์แล้วก็เช็ครีเลย์แล้วโอเคโอเค จริงๆนี่ก็คือสุดท้ายแล้วครับ ต้องไปลองที่สตาร์ทนะครับมอเตอร์สตาร์ทนั่นแหละผมพอผมไป อ่าลองที่มอเตอร์สตาร์ทก็คือมอเตอร์สตาร์ท อ่าไม่ทำงานนะครับแล้วคือ ก็เปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทนะครับนี่ ส่วนทีนี้ก็คือเรามาเบิกเบิกอะไรนี้เนี่ยนะครับ เบิก เราเบิก เอ่ออะไรมอเตอร์สตาร์ทนะครับตัวใหม่ นี่เราเบิกมอเตอร์สตาร์ทตัวใหม่นะครับ แล้วก็เราแจ้งลูกค้ามาแล้วว่าต้องเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทลูกค้าก็โอเค แล้วก็เราก็เป็น เข้ามาลองอันนั้นมาเปลี่ยน มาเริ่มเปลี่ยนกันเลยนะครับมอเตอร์สตาร์ทตัวใหม่นี่นะครับ มาตัวใหม่ แล้วก็เรามาดูตัวเก่าตัวเก่านี่ เอ่อไอ้นี่มันแข็งนะครับคือมันติดตรงเนี้ย เอ่อ ตัวเมเจอร์เขาไม่ทำงานเลยนะครับ มันแข็งแข็งนะครับคือไม่ไหวก็คือต้องเปลี่ยน ทั้งก้อนนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ เรามาเปลี่ยนกันเลยครับ โอเคไปเลยครับกันเลยนะครับโอเคเรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ นี่ครับ เราได้เปลี่ยนมาแล้วครับนี่ ตัวเก่ายังมอเตอร์สตาร์ทครับ โอเคตัวตัวใหม่ ข้างในนะครับข้างในนู้นเลย โอเคเราก็มาสตาร์ทกันเลยครับ เรามาสตาร์ทกันเลย บิสมิลลาห์ นี่สตาร์ทติดเลยนะครับ สตาร์ทติดแล้ว โอเคครับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลงมาอะไรเดี๋ยวผม ในช่องนะครับเดี๋ยวก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคนี่นะครับสกูปี้ ไปเลยนะครับโอเค let's go.
Let's go!